อากาศหนาวกระทันหันยังไงไม่รู้แต่วันนี้ผมขอหลวงปู่ทวดแค่สัก1,000 วิวพอ นี่แล้วก็มีจุดเช็คอินต้องหูตาต้องไวไม่งั้นเดี๋ยว ตรงมุมเนี้ยมุมนี้ work มากเลยเห็นปะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เปิดคลิปบนถนนนะฮะ ผมต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรเลยทีเดียวเลยนะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ พาทุกคนมาอีสานกันนะครับผมแหมฟังดูเหมือนไกลเลยนะฮะอยู่ตรงนี้เองครับ อยู่ตรงปากช่องนี่เองฮะติดเขตสระบุรีนี่แหละฮะ ก็จะพาไปดูลานกางเต็นท์พาไปแคมปิ้งด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะกางเต็นท์เหมือนเดิมนะครับคนเดียวคนเดียวนะครับ ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่อย่าเพิ่งรีบเข้าไปลานนะฮะเดี๋ยวไปไหว้หลวงปู่ทวดก่อน เขาบอกว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ใกล้ๆลานกางเต็นท์นั่นแหละฮะเดี๋ยวแวะกันไปครับแวะครับ อากาศวันนี้แบบ ฝนเหมือนจะตกหรือว่าอากาศหนาวกระทันหันยังไงไม่รู้ผมเลยกลายเป็นว่า <laughs> แบบว่าสบายๆชิลๆเลยวันนี้ก็นึกว่าร้อนจี๊ดๆแล้วที่ไหนได้เลยครับ อากาศดีมากนะ ผมมาถึงในเช้าเท่านี้8 โมงกว่าๆเท่านั้นเอง แม่ค้าสองข้างทางก็กำลังเตรียมของกันอยู่นะสังเกตเห็นว่าคนยังไม่ค่อยมากันเหมือนเดินอยู่ที่ประมาณนะอาซากุสะนะครับ <laughs> วัดเซนโซจิฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เขาบอกว่าลอดท้องช้างเสริมโชคลาภพามพามนี่แหละครับที่เรียกว่าช้างเป็นตัวผู้ก็นี่แหละฮะนี่แหละฮะ นี่แหละฮะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ เรียกเหมือนของผู้ชายหรือเปล่าไม่รู้ ผมเคยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อื่นมา ขอล้านวิวนะ ยังไม่เคยประสบความสำเร็จอ่ะคือถ้าบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกได้บอกให้มึงขอที่มันเป็นไปได้หน่อยเว้ย แต่วันนี้ผมขอหลวงปู่ทวดแค่สัก1,000 วิวพอนะ <laughs> ข้อเองชั่วหน่อยหลวงปู่ทวดบอกว่า มันมึงได้แน่นอน <laughs> ผมขอ1,000 วิวพอวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ
ขอต้อนรับ พร้อมกับเชิญเดินสัมผัส ถิ่นสะอาดชาวพุทธพิสุทธิ์สมัคร
หลวงปู่ทวดนั้นได้เดินทางไปกับลูกศิษย์
ในฐานะพระศักดิ์สิทธิ์
ได้ผ่านทะเลแต่ทีนี้เนื่องจากว่าน้ำไม่มี
ที่มีอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ และอภิญญาแก่กล้า
นะขาดแคลนน้ำก็เลยเอาน้ำทะเลเนี่ยมานะเป็น
จึงได้สมญาว่า หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ดื่มทีนี้จะทำยังไงล่ะก็น้ำทะเลมันเค็มนะ
ประวัตินั้นพิสดารของท่าน
ก็บังเอิญว่าหลวงปู่ทวดนั้นได้ใช้เท้านะ
มีการเล่าสืบกันมาไม่รู้จบไม่รู้สิ้น
เหยียบลงไป
ยิ่งนานวัน
ที่น้ำที่ตักขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้น้ำทะเลที่
ยิ่งซับซ้อน และขยายวงกว้างออกไป
ใช้ดื่มกินได้นะครับนี่เป็นเรื่องราวเป็นอย่างนั้นนะ
กลายเป็นความเชื่อความศรัทธาอย่างฝังใจ
ก็เลยเล่าขานถึงมาถึงวันนี้นะครับว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ
เมื่อประมาณ 400 ปีที่ผ่านมา
เรื่องราวเป็นยังไงนะก็ลองไปสืบค้นดูได้นะครับ นะเดี๋ยวไปเข้าลานกางเต็นท์กันเลยอยู่จากนี้ไปประมาณสัก10ประมาณ10 กิโลได้นะครับไปกันครับ ตอนนี้อยู่ในป่าอ้อย อีกสัก 5-6 โลถึงแล้วนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับตะกี้แหละตรงหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับก็มาเส้นเดียวกันเลยนะแล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรงป่าอ้อยตรงนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูในลานก่อน รู้สึกจะ วันนี้วันอาทิตย์นะ ชาวแคมป์จะคึกคักพอสมควรเลยนะ ครับสวัสดีครับพี่ เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็คือเมื่อกี้พี่เขาเป็น FC ผมในอนาคตครับผม <laughs> เพิ่งเจอกันตะกี้นะฮะ ตอนนี้รอให้ ชาวแคมป์ที่มาเมื่อวานเขา ได้เขาเรียกว่า ผ่อนคลายกับช่วงเช้าเวลาช่วงเช้านี้ก่อนอากาศกำลังดีเลยนะ แต่ว่าคืนนี้เขาบอกจะเงียบเหงาหน่อยนะนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ลานกางเต็นท์ทุกซอกทุกซอยเลยนะ ตอนนี้ผมก็มาถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะครับวันนี้ลานกลางเต็นท์อยู่ในภาคอีสานนะดูอากาศดิ คือ ครึมๆเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ <laughs> แต่คืนนี้ผมไม่รอดอีกนะครับ <laughs> อากาศก็เย็นนะ นี่เห็นว่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะจากรังสิตมาก็150กว่าโลเท่านั้นเองนะครับใกล้ๆเลยนะฮะ เป็นลานกลางเต็นท์ไม่ใหญ่ไม่เล็กขนาดปานกลางน่ารักน่ารักนะครับ ในเนื้อที่ประมาณ3 ไร่เศษนะครับเน้นลิ้นยังพันๆอยู่นะฮะ แล้วเขาก็มีเนื้อที่ในการทำเกษตรอีกประมาณ10กว่าไร่นะครับ ไป เข้ามาปั้งเข้าไปผมไปไหนดี เดี๋ยวผมเลี้ยวขวาก่อนเลยไปดูทางขวาเลยนะ นี่ ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่จอดรถเขาเยอะ นะเอาตรงไปข้างหน้านั่น ห้องน้ำเลวเวลไปดูกันเลย ตรงนี้มีอยู่หญิง3ชาย3ไม่ใช่หญิง4ชาย4นะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวไปดูวันนี้ขอดูของผู้ชายก่อน อ้าวเข้ามาแป้ง มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ มีแบบนั่ง นะครับ มีหัวชำระนะแต่ว่า ฝักบัวที่แขวนผ้า ที่ห้อยผ้าอีก มีนะมีที่แขวนผ้านะ ไม่ต้องผ้ากับขื่อโน่นนะ นี่ห้องนี้มีเป็นชักโครกนะ ใครถนัดชักโครก ถนัดอะไรก็เลือกเอาเลยเอาแล้วฝั่งนี้ อ๋อชักโครก2นั่ง2พร้อมโถฉี่ฝั่งนี้ ผมเคยไปบางที่นะห้องน้ำสวยมากนะทำแล้วดูดีเลยแหละครับ แต่ว่าขาดที่แขวนผ้า แล้วผมไปพาดไว้บนขื่อไอตอนพาดเนี่ยโอเคนะฮะแต่อีตอนเช็ดตัวนี่ดิครับโอ้โหไปพาด ผ่านทางมดเดินอ่ะไอ้มดตัวเล็กๆไอ้ที่มันกัดเจ็บๆเจ็บๆร้อนๆอ่ะโอ้โหคิดดูดิครับอากาศร้อนๆโดนไอ้มดนั่นกัดเข้าไปอีกโอ้โหนี่ขับไปเกาไปอ่ะคิดดู <laughs> เนี่ยตรงนี้เขาได้นะนี่ เห็นไหม ถึงจะไม่ติดชายน้ำก็ตามทีเถอะนะครับแต่มันติดที่จอดรถเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะ แล้วเขารู้สึกจะมีความเป็นส่วนตัวอยู่พอสมควรนะติดห้องน้ำติดที่จอดรถ เนี่ยแต่เท่าที่ผมสังเกตดูนะเขาพยายามทำ เป็นโซนเป็นโซนเอาไว้โดยการที่ใช้การลดระดับเพิ่มระดับอะไรต่ออะไรนี่แหละเนี่ยเห็นปะเนี่ยตรงนี้ก็กางได้เป็นโซนเป็นโซนเผื่อมากันหลายคนใช่ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย เห็นว่าเงียบๆอย่างนี้นะ ตอนนี้เขากลับกันหมดแล้วเมื่อเช้านี้คือพรึบ นะครับแน่น แน่นถนัดนะ <laughs> เดี๋ยวลงไปดูชายน้ำกัน ลำตะคองนะ คลองลำตะคองนะครับสวยงามยิ่งวันนี้เราต้องเอาเลยล่ะนะ นี่แล้วก็มีจุดเช็คอินมีจุดออกไปยืนชมวิวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจัดกัน ตรงนี้เป็นทางลงของเขา นะครับทางลงเล่นน้ำเขาก็จะมีเรือมี ล้อยางแล้วก็มีเสื้อชูชีพนะครับให้ ดูท่าทางน้ำคงลึกนะก็คือเนี่ยเห็นปะเขาเขียนไว้ ตรงนู้นน่ะ เป็นร่มเป็นโค้งเข้ามานะพายเข้าไปในโค้งใต้ร่มนั้นนะ นะ อันนี้ผมมาจะสุด ฝั่งทางด้านซ้ายมือแล้วนะ นี่ฮะเดินขึ้นไปฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่อีกชุดใหญ่เลยนะห้องหญิง4ไม่ใช่ที่หญิง5ชาย3อ้าวรู้สึกเขาจะให้โอกาสกับสุภาพสตรีมากกว่าสุภาพบุรุษนะ <laughs> สังเกตดูไหม เห็นไหม ผู้หญิงอาจจะใช้ห้องน้ำบ่อยกว่าผู้ชายไงเห็นไหม ผู้ชายอาจจะ กันกลั้นเอาไว้หน่อยอะไรอย่างนี้ที่ตรงนี้นะอยู่ห้องน้ำฝั่งทางด้านตะวันออกนะ ดูเหมือนจะร่มทั้งวันนะครับตรงนี้ นะแล้วก็ยกระดับขึ้นมาอยู่ใกล้ห้องน้ำ อยู่ที่จอดรถตรงนู้น เป็นหญ้ามาเลตรงกลางนั้นหญ้านวลน้อย แล้วก็มีก้อนหินให้แบบว่านั่งถ่ายรูปนั่งคุยกันนั่ง จูจีกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าใครจะทำอะไรก็ได้อย่าให้มันประเจิดประเจ้อ <laughs> นะครับเฮ้ยตรงมุมเนี้ยมุมนี้ work มากเลยเห็นปะ เมื่อกี้ที่บอกอะ ที่ว่ามันเป็นอุโมงค์ต้นไม้เห็นปะมองเข้าไปรู้สึกร่มรื่นดีมากเลยเห็นปะนู่นน่ะ เดี๋ยวเราพายเรือไปตรงนู้นถูกปะ ตรงนี้เซตใหญ่เลยมีทั้งที่ล้างจานถังขยะ ไล่ล้างนงล้างหน้าโถฉี่โอ้โหมีครบหมดเลย ตรงนี้เข้ามาปั้งอยู่ขวามือเลยนะครับ อยู่ขวามือ อยู่ หน้าห้องน้ำ นี่ตรงสวย มีความเป็นส่วนตัวอยู่พอสมควรตรงนี้นะครับ เวิ้งข้างในโน้น ตรงนี้แต่ตรงนี้มันจะใกล้ที่จอดรถนะครับเวลาเขาสตาร์ทเครื่องไปตอนเช้า ยังไงฮะแล้วผมไปไหนต่อ <laughs> ผมไปไหนต่อ คือที่ไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่เนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ชื่อมีแต่ชื่อนะไร่อะนะเขามีไร่จริงๆคือไม่ได้ทำไร่เอาไว้โชว์ ผมสอบถามกับเจ้าของลานเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยจะมี ผักกวางตุ้งเอย พริกหยวกพริกอะไรต่อมีอะไรแล้วแต่เขาจะปลูกเนี่ยนะอยู่อีกประมาณ10ไร่นะครับเพราะฉะนั้นเขามีความเป็นไร่อยู่ พอสมควรมีความเป็นไร่อยู่ 100% นะไม่ได้ทำมาโชว์ทำจริงๆแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งประมาณ3ไร่เศษเนี่ยเขาเอาไว้ทำสำหรับชาวแคมป์ทำเป็นลานกางเต็นท์อะไรอย่างนี้นะผมได้เดาๆก็คือเจ้าของก็คงชอบด้วยแหละนะชอบถึงทำนะ <laughs> พักผ่อน พักผ่อนแต่ว่าได้ตังค์ด้วย <laughs> อิจฉาแอบอิจฉาเล็กๆ <laughs> เอาแล้วผมยังไงต่อครับเนี่ย ไป เดี๋ยวไปกางเต็นท์กันน่าจะเป็นตรงนั้นแหละนะตรงเมื่อกี้นะเอาไป ตอนนี้บ่าย 2แล้วนะครับ กางเต็นท์เสร็จแล้วเมื่อกี้ว่าจะถ่ายให้ดูตอนกลางแต่ก็เห็นฝนตั้งเค้ามาไงเอาแน่นอนไม่ได้นะเดี๋ยวมันตกลงมาตอนเรากางนี่คือโอ้เสร็จเลยนะ <laughs> ไปไหนไม่ถูกเลยนะ <laughs> เก็บของไม่ทันนี่เละเทะเลยนะครับ เป็นชาวแคมป์ก็ต้องอย่างนี้ฮะต้องหูตาต้องไวไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> ขนาดหูตาไวเนี่ยยังผมยังเละไปหลายรอบแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายตอนเก็บดีกว่านะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมกางตรงไหนยังไงครับ ก็มาได้ตรงจุดที่ เข้ามาแล้วอยู่ทางด้านซ้ายมือเกือบสุดนะอยู่หน้าห้องน้ำชุดใหญ่ของเขานะ หันหน้าไปทางด้านตะวันตกเฉียงเฉียงนะแบบนี้นะ ก็มีความใกล้ห้องน้ำแล้วก็ใกล้ที่จอดรถ พอสมควรแต่ไม่ใกล้มากนะ แล้วที่สำคัญคือมุมนี้ ด้านหน้าตรงโน้นก็จะเห็นวิวเป็น คลองลำตะคองนะครับตรงนั้นโค้งแล้วก็มีถนนตัดตรงนั้นใช่ไหมครับทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นลำตะคองเหมือนกันนะสรุปแล้วผมซีกทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านหน้านี่ก็คือเห็นวิว แม่น้ำเต็มๆเลยใกล้ชิดมากเลยนะครับวันนี้นะ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำอะไรต่ออ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนหิวมากเลยนะกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ถ้าฝนไม่ตกวันนี้จะลงน้ำแล้วนะฮะตอนนี้เหงื่อเริ่มแบบท่วมๆแล้วนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะฮะกินข้าวเสร็จแล้วก็เจอกันในน้ำเลยนะครับ ไป ลงน้ำกันวันนี้นะ นะฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอุโมงค์ต้นไม้ตรงนั้น นี่ น้ำลึกไหมดูดิ โอ้โห <laughs> สุดไม้พาย สุดไม้พายยังไม่ถึงไหน เขาบอกว่าไอ้คลองลำตะคองเนี่ยนะมันก็ไหลมาจากไอ้จุดกลางเต็นท์ไอ้ตรงลำตะคองตรงเขาใหญ่นั่นแหละ ไอ้ที่เขาไปกลางกันอ่ะที่ชอบไปกลางกันตรงนั้นแหละฮะ มาจากเหวสุวัตโน่นนี่นั่นนะไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปนู่นน่ะไปเข้า เขื่อนขุนด่าน แล้วก็ไหลออกไปเป็นแม่น้ำนครนายกนู่นโอ้ สมัยเด็กนี่พอตกเย็นมาปุ๊บเอาละสองคนพ่อนะชวนกันไปหาปลา ลงข่ายมั่ง ลงเบ็ดมั่ง นู่นน่ะนั่นน่ะเต็นท์ของผมอยู่ตรงนั้นน่ะเขียวๆนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นนะ ถ้าเพื่อนๆมานะอย่าลืมนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะเป็น signature ของเขาเลยนะตรงนี้นะพายเรือชมธรรมชาติตรงนี้อ่ะ ว่าจะเดินข้ามไปดูฝั่งโน้นดิ ดูดิ อ๋อ น้ำแรงอยู่น้ำแรงอยู่ เฮ้ย ฝั่งโน้นคือลึกเลย ผมไม่กล้าไปเลยฝั่งโน้น เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ฮะ ตูดไปครูดกับหิน <laughs> เสียง ลิสีดวงหลุดแล้วมึง โอ้ย <laughs> ลืมใส่รองเท้ามา โอ้ไอหินนี่มันคมด้วยไง เดี๋ยวจะไปโดดน้ำตรงตอไม้นั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ตรงนี้เป็นมุมที่แบบว่า โอเคเลยอะ ร่มด้วยตอนนี้ อ้าวใครเอาสบู่มาอยู่กันนะ <laughs> แสดงว่ามีคนมาอาบน้ำไหม เฮ้ย เฮ้ย เสียดายที่ว่าตอนนี้เราก็แก่แล้วนะ จะ <laughs> ทำอะไรหวือหวาไม่ได้แล้วตอนนี้ เอา โอเคยัง จะลงไปตรงนั้นน่ะ แล้วก็ว่ายน้ำไปตรงนู้น เราก็ค่อยลงแล้วกันเว้ย ค่อยๆลงค่อยๆลง ไป น้ำเข้าหูเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย น้ำเข้าหู ทำไงครับ น้ำเข้าหูกรอกน้ำต่อ กรอกไปให้เต็มเลย น่าจะประมาณ3 ลิตรอะ ประมาณ3 ลิตร <laughs> อ่ะแล้วก็เคาะออกครับ เคาะออกฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แค่นั้นแหละครับโล่งเลย ตอนนี้ก็แดดล่มลมตกแล้วนะครับแหมแดดล่มลมตกนี่ใครๆก็รู้นะครับว่าเขาทำอะไรกันใช่ไหมครับแหม <laughs> แกงป่าครับนี่ครับนี่ครับก็มี แกงป่าหมู3อย่างซี่โครงหมูสันคอหมูแล้วก็หมู3ชั้นนะครับที่ขาดไม่ได้แน่นอนนะครับผม ปลาร้า
ปลาร้า
นะครับปลาร้านี่ยังไงก็ต้องใส่ให้มันมีกลิ่นหอมๆหน่อยนะฮะ แกงป่าหมู3อย่างขอชิมหน่อย เค็ม คือผมใส่กะปิไปด้วย แล้วก็ปลาร้า รวมกันแล้วมันก็เค็ม ใส่ครบทุกอย่างเหมือนที่เขาใส่นะครับมีกระชาย
ใบมะกรูดพวกผักก็มีมะเขือกระโพดอ่อน แล้วก็พริกไทยอ่อนใบมะกรูดอะไรอีกอะขาดใบกะเพราเขาไม่มีใบกะเพราใส่นะ
ใส่มาหมดแต่พอมาประกอบกันเป็นแกงปุ๊บ รสชาติต่างแยกย้ายครับ
รสชาติต่างแยกย้ายครับ
<laughs> แยกย้ายเข้าป่านะครับ <laughs> กลายเป็นแกงป่านะฮะอ่ะ อย่าไปคิดเยอะนะอย่าไปคิดเยอะ แค่มันมีกินก็พอแล้วนะสำหรับชาวแคมป์อย่างผมนะฮะ เช่นเคยเหมือนเดิม ทั้งมื้อเย็น มื้อค่ำมื้อเช้า everything jingle bell แซบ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 อีหลีเดอร์แซบอีหลีเดอร์จะบอกให้ เสียอีเดียวมันเข้มครับพี่น้องมันเข้ม
เสียอีเดียวมันเข้มครับพี่น้องมันเข้ม
ตอนนี้มีเพื่อนมาเยือนถึงเต็นท์แล้ว เจ้าเดิมที่เคยคบกันไว้นานแล้ว บินมาทีนี้ <laughs> พวกเพื่อนคนนี้บินมา <laughs> แมงวัน ปล่อยเขา เนาะ โลกนี้ไม่ได้มีแต่มนุษย์อย่างเดียว <laughs> กินกับข้าวแล้วก็ พอทนนะ ความเค็มรสอย่าไปกินน้ำเยอะอัน ใส่อันนั้นด้วยไอ้ผงปรุงรสอ่ะ มันก็เลยพาเค็มกันใหญ่เลย เรากลัวแบบจืดนะ ก็เลยใส่ไปใส่ไป รสชาติกับข้าวก็ พอได้อยู่นะ แต่ว่า บรรยากาศสิ่งแวดล้อมโดยรอบเนี่ยสิด้านซ้ายผมก็ ลำตะคอง นะครับโค้งมาอย่างนี้แล้วก็ด้านหน้าก็ สวยไปอย่างนี้เลย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่สักประมาณ23ได้นะผมรู้สึกเย็น ใส่เสื้อกล้ามมาด้วย <laughs> ก็เลยรู้สึกเย็นเลย ไปเอาผ้าขาวม้ามา พันคอไว้ นะ ได้ขาวม้าผ้าขาวม้าในงานฌาปนกิจพ่อมารู้สึกอุ่นขึ้นกระทันหันเลย <laughs> ครับ คือ ทางใต้ ทางนครเนี่ยเวลาเขา เผาศพพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอ้วันที่เขาแห่ไปวัดเนี่ย เวลารถใครมาเข้าขบวนเนี่ยเขาก็จะเอาผ้าขาวม้าเนี่ยไปพันหัวรถไว้ก็คือให้เขาไปด้วย ก็คือส่วนมากก็เป็นญาติพี่น้องนั่นแหละ เนี่ยผมได้มาผืนหนึ่ง นี่ พ่อแม่ก็ตายไปหลายปีแล้ว ประมาณสักเกือบ10 ปี เป็นปลายทางของทุกคนนะครับผมว่า ปลายทาง เหมือนกันหมดนะ แต่ว่า ต้นทาง เหมือนหรือเปล่าไม่รู้นะ กลางทางอีก สำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับผมดูแล้วก็คงจะเหมาลาน นะครับก็ถ้าหากว่าไม่มีอะไรอัปเดตนะ ฝนกระหน่ำลงมาตูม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  ลมมาวิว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 เต็นกระพือวื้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 อไฟกระเด็นไปโน่นอะไรอย่างนี้เต็นพลิกไปนอนอยู่ข้างๆนะถ้ามีอย่างนั้นเนี่ยผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ <laughs> กลัวจริงๆไงลม สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมภาพบรรยากาศยามเช้าภาพ บรรยากาศทั่วๆไปของไร่รุ่งอรุณเขาใหญ่นะฮะ เมื่อคืนนี้ผมก็นอนหลับนะ หัวค่ำก็อาจจะมีหัวค่ำนิดนึงนะกระวนกระวายคือมันแปลกที่นะพูดง่ายๆนะแต่อากาศดีมาก หัวค่ำนี่อยู่ประมาณ 25 นะตอนนี้เนี่ย6 โมงเช้าเนี่ยอยู่ประมาณ 20 เท่านั้นเองครับ <laughs> ผมเนี่ยไม่อยากจะออกจากผ้าห่มเลยนะเมื่อคืนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม <laughs> คือเขาพยายามจะทำ จุดกลางทุกที่เนี่ยให้มีความเป็นส่วนตัว โดยใช้ก้อนหิน โดยใช้ต้นไม้ไปล้อมไปกั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เขาก็ใช้การเพิ่มลดระดับของพื้นที่การปรับระดับพื้นที่เนี่ยให้ ทุกจุดกลางมีความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ผมว่าดีเหมือนกันนะ แล้วก็ลักษณะลานก็จะมีแบบใต้ต้นไม้นะครับ แล้วก็สลับที่โล่งแจ้งแล้วก็ติดชายน้ำ นะครับ ลำตะคองตรงนี้สามารถเล่นได้ทั้งปีนะน้ำเย็นแล้วก็ที่สำคัญที่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือ อุโมงค์น้ำนะฮะพายเรือขึ้นไปย้อนไปทางโน้นนิดนึงก็จะมีอุโมงค์น้ำที่มีต้นไม้ โค้งเข้ามาชนกันนะลองพายเรือไปดู แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเขาก็มี เต็นท์ให้เช่า มีปลั๊กไฟพัดลมเตาปิ้งอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ น้องหมาน้องแมวผมเห็นเขาก็พามาด้วยพามาได้ด้วยนะครับ สำหรับหลายๆคนกังวลว่าเฮ้ยอยู่ใกล้ถนนเนี่ยมันจะมีเสียงรถเสียง เรืออะไรที่ในยามค่ำคืนหรือเปล่า ก็ตอบเลยว่ามีนะครับ แต่ว่าไม่มากมายจนถึงขนาดแบบว่านอนไม่หลับปื๊ดปื๊ดปื๊ดกันทั้งคืนอะไรอย่างนี้นะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้องจากลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปเหมาลานที่ไหนก็ โปรดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เรี่ยวแรงยังพอมี ยังพอมีแรงอยู่ ชีวิตตั้งโจทย์บวกลบคูณหารก่อน